โอเค ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าเทคนิคพิชิตทริปกับ นูสกิน นะครับ ซึ่งตอนนี้วันนี้ถ้ารวมวันนี้ด้วยนะ จะเหลือเวลา สาม วันเต็มๆนะครับสำหรับการที่จะ qualify เข้าสู่รอบตัดเชือกในการได้ไปฮอกไกโดนะครับ ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เริ่ม qualify เลยนะครับ ถ้าวันนี้เราฟังอย่างตั้งใจแล้วเอาไปลงมือทำจริงๆนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ทุกๆคนสามารถเริ่ม qualify ในเดือนนี้ได้ และก็มีโอกาสที่จะพิชิตทริปฮอกไกโดนะครับ ไปเที่ยวกันในปีหน้าได้นะครับ ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ได้ไปทริปกับ นูสกิน ก่อนนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังเนาะว่าจริงๆแล้วทริป นูสกิน น่ะมันเป็นยังไง มันดียังไง มันแตกต่าง จากสิ่งที่เราไปเองยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือทริปแรกนะครับ ทริปแรกที่ผมมีโอกาสได้ไปกับ นูสกิน นะครับทริปแรกนี้ได้ไปสองประเทศก็คือฮ่องกงกับมาเก๊านะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันยังมี qualify ผมจำเงื่อนไขไม่ได้แล้วนะครับ แต่มันจะมี qualify แบบได้หนึ่งที่ได้สองที่อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันน่ะถ้า qualify ผ่านทำผ่านเกณฑ์ได้ทริปฟรีสองคนหรือว่าสองที่นั่งโดยอัตโนมัตินะครับ ทริปนี้เป็นทริปแรกนะที่ผม qualify แล้วได้ไปได้ไปที่เดียวอ่ะได้ไปคนเดียวนะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากพาคนที่บ้านไปเที่ยวด้วยเนาะอยากพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะครับ ก็ถามบริษัทนะ ถามว่า เอ้ย ถ้าผมจะซื้อเพิ่มเนี่ยนะครับ การที่จะซื้อทริปกับ นูสกิน ไปได้เนี่ย เราต้อง qualify ให้ผ่านก่อนนะฮะ เราถึงจะขอซื้อเพิ่มได้ ถ้าวันนี้เรา qualify ไม่ผ่านแล้วบอกว่าต่อให้มีตังเราขอจ่ายเงินไปบริษัทไม่ให้ไปนะนะครับ วันนั้นที่ qualify ผ่านทริปแรกเนี่ยนะครับ ก็ถามบริษัทว่า เอ้ย ถ้าอยากซื้อเพิ่มเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ทริปเนี้ยสามวันสองคืนนะ เป็นทริปสั้นๆ สามวันสองคืนเท่านั้นเอง คืนหนึ่งนอนที่ฮ่องกง คืนหนึ่งนอนที่มาเก๊านะครับ แล้วก็ไปถามบริษัทว่าต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ ถ้าผมอยากจะไปเนี่ย บริษัทบอกว่า สามหมื่นห้าพัน บาท ผมว่า โอ้โห มันแพงจังเลยอ่ะนะครับ นี่เมื่อประมาณน่าจะมีสักสิบปีที่แล้วได้นะรูปเนี้ยนะสิบปีที่แล้วเนาะ ซึ่งเมื่อคืนผมก็เพิ่ง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะทริปฮ่องกงมาเก๊าสามวันสองคืนน่ะมันก็ยังหมื่นกว่าบาทอยู่เลยนะ แต่บริษัทจ่าย สามหมื่นห้าพัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผมก็ไม่ยอมจ่ายไง ผมรู้สึก เฮ้ย ทำไมบริษัทคิดค่าทริปแพงอย่างนี้นะครับ แต่หลังจากที่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็คุณภาพของทริปจริงๆนะ ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากเลยว่าถ้าวันนั้นรู้ว่าจ่าย สามหมื่นห้าพัน แล้วมันจะได้อะไรนะ ผมยอมจ่ายในวันนั้นนะนะครับ ก็พลาดโอกาสในวันนั้นไปนะครับ ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะ ได้ทานอาหารทะเลแบบซีฟู้ดสดๆแบบไม่เคยทานหลายๆอย่างอะนะครับ หอยอะไรนะหอยงวงช้าง กั้งทอดกระเทียมอะไรก็คือได้ได้มีโอกาสทานครั้งแรกที่นั่นเลยนะนะครับแล้วก็ได้ไปนอนที่เวเนเชียนนะครับห้องแบบใหญ่มากๆอ่ะนะครับนี่คือทริปแรกที่สร้างความประทับใจแล้วก็ทำให้ มีแรงขับเคลื่อนนะครับที่อยากจะพิชิตทริปต่อๆไปนะครับอันนี้ทริปที่สองที่ได้จาก นูสกินนะครับทริปนี้ผมไม่ยอมพลาดแล้วนะครับก็เลยยอมซื้อเพิ่มนะนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ลูกผมนะน่าจะอายุประมาณสี่ขวบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสี่ห้าขวบประมาณนี้นะครับสี่ห้าขวบเนาะ แล้วเป็นทริปราคาเด็กนะฮะซื้อเพิ่มนะห้าห้าหกหมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะซื้อเพิ่มราคาเด็กนะห้าหกหมื่นนะฮะตอนนั้นได้ทริปล่องเรือสำราญนะครับไป ขึ้นเครื่องไปลงที่ฮ่องกงนะฮะแล้วก็ล่องเรือจากท่าเรือฮ่องกงนะครับแล้วก็ไป เวียดนามแล้วก็ไปที่ประเทศจีนนะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ดีๆในชีวิตครั้งแรกที่ได้ล่องเรือสำราญนะครับ ล่องเรือสำราญ ผมจำได้เลยว่าตั้งแต่เกิดมานะขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเนี่ยตอนทำงานประจำที่แรกนะเก็บเงินจากการทำงานประจำที่แรก ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเอง นะครับ ตอนนั้นมีเพื่อนที่เขาได้ทุนไปเรียนอยู่ที่อังกฤษครับก็เลยแบบ ไปอยู่กับเพื่อนอ่ะก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากเพื่อนช่วยออกได้เยอะมากผมแทบจะซื้อแค่ตั๋วเครื่องบินไปอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแต่ลูกผมโชคดีมากครับ มีโอกาสขึ้นเครื่องบินตั้งแต่อายุ สี่ห้า ขวบอ่ะนะครับเนี่ยคือความพิเศษของนูสกินนะครับเราจะเป็นคนที่สร้างความโชคดีให้คนในครอบครัวเราหรือเปล่านะครับหลายๆคนบอกเลยนะว่า มาทำนูสกินเนี่ยก่อนมาทำนูสกินอาจจะไม่เคยไปต่างประเทศไม่เคยมีพาสปอร์ตเลยนะครับแต่หลายคนก็มีพาสปอร์ตเล่มแรกในชีวิตบินออกนอกประเทศครั้งแรกกับนูสกินได้นะครับแล้วก็ทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งที่ประทับใจมากๆนะครับลูกผมก็ยังจำ moment บาง moment ในเหตุการณ์นั้นๆได้นะครับทุกวันนี้ถามว่าจำได้ไหม เคยไปเรือ จำอะไรได้บ้างเขาก็ยังจำได้บางอย่างนะครับแล้ว moment แบบเนี้ยมันใช้เงินซื้อไม่ได้นะครับมันเป็น moment ที่ดีมากๆนะครับอันนี้ก็ได้วีซ่าอเมริกาครั้งแรกนะครับตอนนั้นได้ทริปฮาวาย กับนูสกินนะครับอันนี้มีโอกาสได้พาคุณแม่ไปแล้วนะครับก็คือไปได้ฟรีสองที่นั่งนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำในชีวิตนะก็คือไปเล่นเซิร์ฟ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเลยในชีวิตที่ไปเล่นเซิร์ฟที่ ที่ฮาวายในวันนั้นนะครับก็เป็น ตอนนั้นมีน้องรันไปเล่นด้วยนะรู้สึกน้องรันเป็นคนติดต่อไปเจอฝรั่งคนสอนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ ไปติดต่อว่าเฮ้ยสนใจไหมก็จ่ายเงินให้เขาผมจำไม่ได้นะจ่ายให้คนละเท่าไหร่นะแล้วเขาก็มีถ่ายรูปให้ด้วยเขาสอนเทคนิคสอน basic แป๊บเดียวอ่ะแล้วทุกคนก็ลงในทะเลจริงเลยแล้วทุกคนก็มีภาพแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับนี่เป็นประสบการณ์ชีวิตแล้ว ทุกครั้งที่นูสกินให้ไปนอนโรงแรมแบบดีๆห้าดาวตลอดนะฮะนี่ก็ไปนอนฮิลตันนะครับที่ ที่ฮาวายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่อินโดนีเซียที่บาหลีนะครับก็เป็น อ่า สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆอีกประเทศหนึ่งนะครับบาหลีถ้าใครถ้าใครเคยไปแล้วก็จะรู้ว่าเออมันก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะครับอันนี้เราก็ได้ไปกับ ในทีมของ V Team นะครับหลายๆคนเนาะนี่ก็เป็นความสนุกอีกอันหนึ่งนะครับอ่ะทริปนี้อิสตันบูลตุรกีนะครับตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้วว่า ทำยังไงอันนี้ได้ที่เดียวเหมือนกันนะครับสมัยนั้นเนี่ยก็เลยให้ให้แฟนไปนะครับที่อิสตันบูลตุรกีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทริปที่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ตอนนั้นเนี่ย เวลาไปเนี่ยนูสกินก็พิเศษมากๆนะครับ ไป Universal Studio เนี่ยนูสกินจัดให้ คนที่ได้ทริปนั้นนะฮะเข้า Universal Studio ตั้งแต่ Universal Studio ยังไม่เปิดนะฮะเหมือนเข้าไปก่อนเขาเปิดพิเศษให้กับคนนูสกินก่อนอ่ะนึกออกไหมฮะจะได้ไม่ต้องไป แออัดกับคนเยอะๆอ่ะเหมือนสมมติสมมติถ้าผมจำไม่ผิดนะสมมติว่า Universal เปิด สิบโมงเงี้ยเขาเปิดให้คนนูสกินเข้าไปตั้งแต่แปดโมงอะไรเงี้ยเพื่อเข้าไปได้ ได้เล่นเครื่องเล่นก่อนจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวนานได้อะไรเงี้ยเนี่ยคือความพิเศษของทริปนูสกินนะครับมันสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นทริปสุดท้ายที่ผมมีโอกาสได้ไปกับนูสกินนะครับ ยุโรปสามประเทศนะก็เป็นการล่องล่องเรือสำราญครั้งที่สองในชีวิตนะครับไปอังกฤษฝรั่งเศสเบลเยียมนะครับก็ดีมากๆอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ในรูปข้างบนเนี่ยมีไปส่งของด้วยนะ พี่คนนั้น เป็นเคยเป็นลูกทีมนะครับอยู่ที่เบลเยียมนะครับ อ่าแล้วเขาก็เลยนั่งรถมามาเจอที่ที่ไปทริปนะครับอังกฤษฝรั่งเศสเบลเยียมนะครับ อ่านะครับก็ไปเจอได้ได้เจอลูกทีมด้วยนะครับแต่ตอนนี้ทุกวันนี้พี่คนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับแต่ก็ยังมีใช้สินค้าอยู่เป็นระยะระยะนะครับนี่คือทริปสุดท้ายที่มีโอกาสได้ไปกับนูสกินนะครับแต่ทริปสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุดนะครับจริงๆอ่ะก็สามารถ qualify ทริปผมเนี่ยอาจจะมีอาถรรพ์กับมอสโกนะ qualify ได้สองครั้งเลยนะสองปีนะฮะแต่เกิดภาวะนะครั้งแรกเนี่ย qualify ได้นะเกิดโควิด เกิดโควิดนะแต่บริษัทนูสกินก็ใจดีมากๆนะฮะ จ่ายให้เป็นเงินมาครับ แสนหก ไม่ได้ไปทริปแต่จ่ายเป็นเงินก้อนมาให้นะครับนี่คือความน่ารักความพิเศษของนูสกินจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ได้อะนึกออกไหมฮะ เขาจ่ายเป็นเงินคืนมาให้ในฐานะที่ไม่ได้ไปทริปอย่างที่บอกว่าทริปหลักแสนนะฮะ นี่คือทริปหลักแสนถ้าเป็นทีม Elite Trip คือทริปหลักล้านอ่ะนะครับทุกคนสามารถทำได้ทุกคนนะอีกครั้งหนึ่งนะครับมอสโกอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็จ่ายเงินมาคืนให้นะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวแต่ก็ได้เงินนะฮะก็ยังโอเคเนาะนะครับก็ไม่มีอะไรทำฟรีแน่ๆแน่นอนนะฮะในนูสกินเนี่ยทำแล้วเนี่ยเราก็มี ได้เงินเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยทำทริปเนี่ยนะครับทริปเนี่ยมันคือของแถมเนาะของรางวัลเพิ่มนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราได้พัฒนาตัวเอง ได้เงินจากค่าคอมมิชชั่นที่มันเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังเนาะนะครับตอนนี้ผมกำลัง qualify ฮอกไกโดอยู่เหมือนเหมือนทุกคนนะฮะแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่ยังไงต้องไปให้ได้นะครับต้องไปให้ได้แล้ววันนี้จะมาแบ่งปันนะครับว่าผมเชื่อว่าสามวันที่เหลือก่อนวันตัดเชือกถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยทุกคนสามารถไปฮอกไกโดด้วยกันได้แน่นอนนะครับถ้าเราตัดสินใจที่อยากจะไปจริงๆนะนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนอยากไปท่องเที่ยวแหละจริงไหมครับโดยเฉพาะถ้าเที่ยวฟรีอ่ะ ไม่มีใครไม่อยากไปหรอกถูกไหมฮะนะครับฉะนั้นผมอยากให้ขายค่าวายให้ทุกคนก่อน ทำไมมันต้องไปทริปล่ะ นะครับทำไมมันจะต้องไปทริปนะครับอันแรกเลยเหตุผลข้อแรกทำไมมันต้องไปทริปนะครับมันแสดงถึงความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานของเราเองนะครับ ถ้าไม่พูดถึงนูสกินนะถ้าพูดถึงในการทำงานทั่วๆไปครับ ถามจริงๆถามจริงว่ามีใครไหม ที่ทำงานแล้วไม่อยากมีความก้าวหน้า ไม่อยากได้ขึ้นเงินเดือนไม่อยากปรับตำแหน่ง ผมเชื่อว่าคำตอบคือไม่มีถูกไหม คำตอบคือไม่มีแน่นอนนะครับซึ่งการจะได้ไปทริปกับนูสกินเนี่ยมันคือเป็นตัวบ่งบอกว่าเรามีความก้าวหน้า เราประสบความสำเร็จมากขึ้นอีก step หนึ่งนะนะครับอย่างที่หลายคนคงเคยได้ยินคำนี้ครับปฏิเสธทริปคือปฏิเสธการเจริญเติบโตเนาะนะครับเพราะทุกครั้งที่จะได้ไปทริปกับนูสกินเนี่ยมันคือมันต้องมีการสร้างองค์กรเพิ่มสร้าง บี อาร์ เพิ่มครับทำยอดเพิ่มทำ volume เพิ่มนะครับนั่นมันคือความก้าวหน้านะครับแล้วที่โดยพื้นฐานถ้าเราทำตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะเราได้เงินเพิ่มเราได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มอยู่แล้วถูกไหมอย่างที่บอกทริปมันคือของแถมนะ การจะได้ไปทริปเนี่ยนะครับทำไมต้องไปทริปเหตุผลแรกคือ มันบ่งบอกถึงความก้าวหน้าของการประสบความสำเร็จมากขึ้นของเราอีก step หนึ่งนั่นเองนะครับ เหตุผลข้อที่สองครับมันเป็นการสร้างเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมงานด้วยนะครับ โดยธรรมชาตินะ ไม่มีใครนะครับอยากตามคนที่ไม่เก่งถูกไหม ไม่มีใครอยากตามคนที่ไม่เก่งครับวันนี้ถ้าเราสามารถสร้างความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทีมงานได้ เขาก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับ มีคำพูดคำหนึ่งที่ไปงาน Success Olympic เมื่อหลายๆรอบมาแล้วนะผมชอบคำนี้มากเขาบอกว่า พูดให้ฟังดังแค่หูครับ ทำให้ดู รู้ถึงใจครับนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะเราก็ต้องทำสร้างความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างให้ทีมงานเห็นภาพนะครับเราพูดอะไรเขาก็ได้เชื่อมั่น แล้วก็ทำตามเรานะครับสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับอย่างที่บอกไม่มีใครอยากตามคนที่ไม่เก่งนะนะครับ อันที่สามครับเหตุผลที่สามคือมันชวนคนใหม่ได้ง่ายขึ้นอีกนะลองนึกภาพดิถ้าวันนี้เราไปถ่ายรูปกับหิมะที่สกีรีสอร์ทที่ฮอกไกโดอ่ะ เพื่อนๆใน Facebook เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียเราเห็นนะนะครับ ถามว่าเขาอยากไปไหม อยากไปแน่นอนนะครับเรากลับมาเราชวนคนได้ง่ายขึ้นน่ะเดี๋ยวทริปหน้านะครับเดี๋ยวพอจบทุกๆปีเวลาจบทริปเนี่ยเดี๋ยวเดือนธันวาคมจบปุ๊บ เดี๋ยวเดือนมกราเนี่ยบริษัทก็จะประกาศทริปใหม่แล้วนะครับหลายๆครั้งไปปลายปีก็ประกาศทริปใหม่แล้วด้วยนะครับเราก็ถ้าเรามีภาพความสำเร็จได้ไปเที่ยวเนี่ยเรากลับมาเราก็ชวนคน ได้ง่ายขึ้นนะครับ recruit คนใหม่ๆได้ง่ายขึ้น อย่างใครหลายๆคนคงได้ยิน story ของคุณหมีถูกไหมที่เป็นทีม Elite Platinum ตอนนี้ก็เห็นจาก upline เขาที่ได้ไปเที่ยว ยุโรปล่องเรือสามประเทศเมื่อกี้นะครับแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำนูสกินนะครับ อันที่สี่ครับ ถ้าวันนี้คนในครอบครัวเรานะยังไม่เห็นด้วยว่าเรามาทำนูสกินแล้วเขายังไม่เปิดใจนะทำทริปให้ได้พาเขาไปเที่ยวครับ ผมบอกเลยร้อยทั้งร้อยเปิดใจแน่นอนครับ ทำให้ได้แล้วพาเขาไปเที่ยวนะ นะครับรับรองเขาเปิดใจแน่นอนเขาเขาจะได้สัมผัสกับคนในนูสกินครับว่าเออคนในนูสกินเนี่ยเป็นพลังแห่งความดีจริงๆนะครับ staff บริษัทดูแล take care เราอย่างดีนะครับ กินหรูอยู่สบายทุกมื้อนะครับมื้อไหนที่บริษัทไม่ได้ ไม่ได้พาเรากินฟรีเขาก็จะให้ pocket money มาให้เราไปหาของกินเองอะนะครับแล้วทุกครั้งที่เขาให้เงินเรามาเนี่ยเขาจะดูค่าค่าอาหารในโซนนั้นแหละเขาให้มาเนี่ยเกินนะฮะ เราเหลือไปช้อปปิ้งต่อได้ด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือความพิเศษของทริปนูสกินนะครับอ่าอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะเราก็สร้างความประทับใจแล้วก็สร้างความเซอร์ไพรส์ ทุกๆค่ำคืนเวลาเราเข้าที่พักอ่ะ บริษัทจะมีของขวัญมาวางไว้บนเตียงนะครับเราก็จะลุ้นว่าเอ๊ะคืนนี้บริษัทจะให้อะไรบริษัทจะให้อะไรนะทุกคืนจริงๆนะยิ่งไปทริปแบบ หลายวันก็จะมีของขวัญหลายชิ้นนะครับนี่คือความแจ๋วของนูสกินนะครับ แล้วอันที่ห้านะครับ มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอ่ะ เพราะเราสร้างเขาเรียกว่าสร้างความสำเร็จเรามีสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองได้นะครับแล้วเนี่ยมันคือความสำคัญมากที่สุดเลยนะ ความเชื่อมั่นในตัวเองครับเราก็จะมีแรงเข้าออกไป recruit คนใหม่ๆหลังจากเรากลับมาจากทริปแล้วเราก็มีแรงออกไปทำงานเพิ่มขึ้นน่ะนะครับแล้วความเชื่อมั่นตรงนี้มันคือสิ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่ะทำยังไงถึงจะได้ทริปนะครับมาวันนี้ผมมาแชร์นะครับแล้วผมเชื่อมั่นมากๆถ้าเราทำตามนะทุกคนมีโอกาสพิชิตทริปฮอกไกโดได้อย่างแน่นอนนะครับสามขั้นตอนนะครับเพื่อพิชิตทริปนะนะครับอันที่หนึ่งครับต้องตัดสินใจก่อนว่าเราจะไปอ่ะ เราต้องเชื่อก่อนว่าเราไปได้ เราต้องตัดสินใจก่อนเฮ้ยฉันจะเอาอ่ะทริปเนี้ยฉันจะไปนะครับถ้าข้อหนึ่งไม่ผ่านนะ ไม่ได้ไปแน่นอนผมบอกเลย ถ้าวันนี้เรายังไม่ตัดสินใจเนี่ยว่าเฮ้ยเอาวะลองดูสักตั้ง สี่เดือนที่เหลือดันให้สุดนะครับเอาแค่สามวันนี้ก่อนเลย นะครับเอาแค่สามวันนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมมี อ่าภาพแล้วก็เงื่อนไขอธิบายเพิ่มเติมแล้วทุกคนจะเห็นภาพ ถ้าวันนี้สามวันนี้เราตัดสินใจแล้วเราลุยกับสามวันนี้อย่างจริงจังนะ อีก เก้าวันสิบวันที่เหลือเนี่ย มันทำได้อยู่แล้ว เพราะมันเหลือเวลาอีกตั้งสามเท่าของสามวันถูกไหมนะครับ ถ้าสามวันนี้เราตัดสินใจแล้วเรา เริ่มต้นตัดเชือกได้ภายในสามวันนี้นะ อีกสิบวันที่เหลือยังไงก็ qualify เดือนที่หนึ่งได้แน่นอนนะครับ ตัดสินใจแล้วเราต้องรู้เงื่อนไขด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแชร์ว่าเราทำเงื่อนไขยังไง สิ่งสำคัญที่สุดมันต้องลงมือทำด้วยนะครับนะครับ อย่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อยากอยากอยากแต่ไม่ลงมือทำนะครับ มันไม่มีทางได้ผลลัพธ์ใด ๆ เกิดขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะ ผมวาดให้ดูเลยนะครับ นี่คือ การ qualify ภายใน สาม วันนี้นะครับ ถ้าวันนี้ใครยังไม่มี บี อาร์ เลยนะครับ ตัวเราคือคนข้างบนเนาะนะครับสามภายใน สาม วันนี้เราจะต้องทำ สี่พัน คะแนนให้ได้นะครับ สี่พัน คะแนนให้ได้ โดยที่ต้องวางแต้มแบบนี้เลยนะฮะ เราถึงจะตัดเชือกภายใน สาม วันนี้ให้ได้นะนะครับ หา สอง คนที่จะมาเป็น บี อาร์ ให้เราให้ได้ก่อนนะครับ หา สอง คนที่มาเป็น บี อาร์ ให้เราของเราให้ได้ก่อน ณ เวลานี้นะ ผมบอกเลยว่า ไม่มีใครก็เอาชื่อพ่อชื่อแม่มาได้เลยนะฮะ หลายๆ คนเวลาไปงาน Success อ่าไม่ใช่ Success Fly In ล่าสุดน่ะ จำได้ครับมีคนหนึ่งเอาขึ้นมาแชร์นะทริปแรกที่เขาได้อ่ะ ไม่มีใครเลยเขาทำคนเดียวเขาจัดแต้มเลยนี่คือการจัดแต้มแล้วนะ นะครับสามวันนี้ไม่ต้องรอตัวจริงแล้วจัดแต้มเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำ สี่พัน แต้ม สี่พัน แต้มวางแบบนี้นะฮะนะครับอ่าสมมติผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆกัน ตัวเราข้างบนเนาะ A เป็นพ่อแล้วกันนะ B เป็นแม่แล้วกันนะพ่อกับแม่นะนะครับ หาอีกสองคนมาสมัครใต้พ่อ หาอีกสองคนมาสมัครใต้แม่ นะครับ หรือจะคนเดียวก็ได้นะ แต่ต้องมีอยู่ใต้พ่อ สองพัน คะแนน อยู่ใต้แม่ สองพัน คะแนน โอเคไหมฮะ พ่อกับแม่ถึงจะได้เป็น บี อาร์ Fast Track ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ นะครับ พอพ่อกับแม่มี สองพัน แต้ม เราก็จะมี สี่พัน แต้มแล้วนะครับ เราก็จะตัดเชือกได้ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิ่งสำคัญคือต้องทำให้จบภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้คือ สาม วันนี้ นะครับ สาม วันนี้นะครับ แค่ตัดสินใจนะครับ ผมว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้ งาน Fly In ล่าสุดเหมือนกัน มีท่านหนึ่งนะ ขึ้นมาแชร์ในตำแหน่งในฐานะ เอส บี พี เอส บี พี คือมี สอง บี อาร์ นะ เขาบอกว่าเขาอะตัดสินใจเป็น บี อาร์ หลังจากออกจากงาน เอส โอ งาน เอส โอ ก็เพิ่งเดือนที่แล้วเองนะฮะ งาน เอส โอ ก็เพิ่งเดือนที่แล้ว วันนี้นะผ่านไปยังไม่ถึงเดือนอ่ะเขาขึ้นมาแชร์ในตำแหน่ง เอส บี พี แล้ว แล้วเขาก็กำลัง qualify ฮอกไกโดด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้นะนะครับ แต่เราต้องตัดสินใจลุยกับ สาม วันนี้ก่อนนะครับ สี่พัน แต้มก่อนนะครับ สี่พัน แต้มก่อน และนี่คือ qualification period ครับ ในการที่วันนี้เราจะได้ไปทริปฮอกไกโดนะ มันเหลือเวลา สี่ เดือนครับ เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายในการตัดเชือกครับ ต้องทำแบบหน้าเมื่อกี้ให้จบภายใน ยี่สิบเอ็ด นะฮะ นะครับ แล้วเราก็จะ maintain ตำแหน่งเขาเรียกว่า เอส บี พี เอส บี พี คือ Senior Brand Partner ก็คือมี สอง บี อาร์ ติดตัว ก็คือพ่อกับแม่เราจากรูปเมื่อกี้นะ มี A กับ B อ่ะก็คือพ่อกับแม่เรานะ นะครับ แล้วโดยที่ จี วี เราเนี่ยนะครับ นับได้ไม่เกิน ห้าพัน คะแนน เมื่อกี้เราได้ สี่พัน ไปแล้วใช่ไหม นะครับทำตัวเองเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับทำตัวเองเพิ่มอีก หนึ่งพัน แล้วหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ขึ้นไปอ่ะนะครับ เราต้องทำแต้มรวมให้ครบ หนึ่งหมื่น แต้ม จนถึงสิ้นเดือนนี้นะ เราต้องมีแต้มรวมใต้องค์กรเราทั้งหมดให้ครบ หนึ่งหมื่น แต้ม โดยที่เมื่อกี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดอ่ะ เราตัดเชือกเราได้ สี่พัน แต้มไปแล้วถูกไหมฮะ ก็จะเหลืออีกทำเพิ่มอีก หกพัน แต้ม อย่างที่ผมบอกถ้าเราตัดสินใจทำสามวันนี้ให้ได้ สี่พัน แต้มนะ สามวัน สี่พัน แต้ม เหลือเวลาจนถึงสิ้นเดือนอีก เก้า วัน ขออีก หกพัน แต้มทำไมจะไม่ได้ถูกไหมสามวัน สี่พัน แต้มเรายังทำได้ อีก เก้า วัน หกพัน แต้มทำไมจะทำไม่ได้ นึกออกไหมฮะนะครับ นี่คือเงื่อนไขวิธีการทำนะครับ แต่อันแรกเลยต้องตัดสินใจก่อน เราจะไปหรือเปล่าฮอกไกโดอ่ะ เราจะไปนะครับ เราจะไปด้วยการไปทริปหรือว่าเป็นแค่ไปส่งนะฮะนะสามวันทุกอย่างเป็นไม่ได้นะครับ ลุยเต็มที่นะครับ เปลี่ยนโลกภายในของเราก่อน สร้างความเชื่อนะครับ เปลี่ยนโลกภายในของเรานะครับ และนี่คืออาวุธลับตอนนี้นะ ที่ผมจัดมาให้แล้ว เราต้องเล่นอาวุธหนักครับ เราต้องเล่นของแต้มใหญ่นะครับ เราต้องการ สี่พัน แต้ม เราต้องการสินค้าชุดใหญ่ครับนะครับ โฟกัสกับสินค้าแต้มเยอะๆนะครับ แต้มเยอะๆนะครับ ที เอ็น ไอ ที Total Age Lock นะครับ Age Lock Reset นะครับ ชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งใช้เขาเรียกว่าเงินต่อแต้มน้อยที่สุดนะครับ เงินต่อแต้มน้อยที่สุด คือจ่ายเงินน้อยแต่ได้แต้มเยอะนะครับ Age Lock Reset อะนะครับ หรือจะเป็น Y-Span ห้าแถมหนึ่งนะครับ เครื่องกรองน้ำ Ecosphere นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้คืออาวุธลับ อาวุธหลักตอนนี้ที่เราจะต้องโฟกัสแล้วเราจะต้องเน้นนะครับ นะครับ อ่ะ knowing is not enough ครับ you must take action วันนี้เรารู้แล้วนะว่าต้องทำยังไงนะ ผมแชร์แล้วนะ แค่รู้ไม่พอครับนะครับ เราต้องลงมือทำด้วย ไม่งั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับนะครับอ่ะผมชอบรูปนี้มากๆนะครับ ก็ปิดขอปิดท้ายด้วยสไลด์หน้านี้แล้วกันนะ วันนี้นะครับไม่สำคัญนะ ว่าเราจะเป็นหมาเป็นแมวอะไรก็แล้วแต่นะ เราเชื่อว่าเราเป็นอะไรอะนะจากรูปนี้นะ ต่อให้วันนี้เราเป็นแมว แต่เราเชื่อว่าเราเป็นเสือ เรามีความสามารถนะครับ เรามีความสามารถมากกว่าที่เราคิดมากมายมากๆนะครับเมื่อเช้าผมเพิ่งอ่านหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะ เอากลับมาอ่านซ้ำนะ ก็มีประโยคนึงนะครับที่เขาพูดดีมากๆเลย ว่าจริงๆแล้วโดยธรรมชาติของคนเนี่ย มักจะประเมินค่าของตัวเองต่ำเกินไป ประเมินค่าของตัวเองต่ำเกินไปครับเขาบอกว่าเปรียบเทียบให้เห็นในชีวิตจริงง่ายๆนะ ในชีวิตจริงรอบตัวเราอ่ะมีใครไหมล่ะ ที่เขาแบบการศึกษาน้อยกว่าเรานะครับต้นทุนชีวิตน้อยกว่าเรา แต่เขาสำเร็จมากกว่าเราอ่ะนะครับคำตอบคือมีแน่นอนถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพในนูสกินเลยนะ ก็คือคุณแอมอ่ะนะครับคุณแอมต้นทุนชีวิตผมเชื่อว่า ทุกๆคนเนี่ยน่าจะต้นทุนชีวิตดีกว่าคุณแอมแน่นอนนะ ก็ในเมื่อถ้ามีคนที่เขาสำเร็จได้ ทำไมเราจะสำเร็จไม่ได้ถูกไหมครับนะมันคือความเชื่อของเราล้วนๆ นะครับวันนี้เราเชื่อหรือเปล่าว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ เราเชื่อหรือเปล่าเนาะนะครับ วันนี้นะครับถ้าเราทำ มันก็ยังมีโอกาสสำเร็จนะฮะ แต่ถ้าไม่ทำครับ ไม่สำเร็จแน่นอน และถ้าทำเราไม่สำเร็จ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้อัปเกรดตัวเองครับ เพราะทุกครั้งที่เราลงมือทำสิ่งเหล่านี้นะเราจะได้จากการออกจาก comfort zone ของตัวเองครับมันเป็นการอัปเกรดตัวเอง แล้วยิ่งเราออกจาก comfort zone ของเราอย่างต่อเนื่อง เราก็จะเก่งขึ้นเราก็จะพัฒนาขึ้นและทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับก็สามวันนี้นะครับอยากเชิญชวนนะลงมือทำ เข้าสู่รอบตัดเชือก Qualify ไปฮอกไกโดด้วยกันนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันเนาะที่ฮอกไกโดนะครับ